ว้าว FearTheUnknownDaveStory เรื่องราวความน่ากลัวของเดฟไปเลย เริ่ม อ้าว กดไม่ได้ด้วย chapter ที่หนึ่ง บนเส้นทาง เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฉันเมื่อห้าปีที่แล้ว วันหนึ่งฉันได้รับสายจากลูกค้าว่าจะต้องไปทำความสะอาดที่บ้านของเขา ดูเหมือนว่าจะเป็นงานงานหนึ่งแต่ว่าบ้านนี้มันอยู่ห่างไกลไกลเป็นไมล์อยู่จากลึกไปยังอุทยานเลยนะ ฉันก็ไม่เข้าใจว่างานพวกนี้จะรับงานได้ไหม แต่ว่าลูกค้าก็ให้ข้อเสนอที่ยอดเยี่ยม อืม แต่ว่าฉันก็ถามไปว่าทำไมมันถึงปล่อยให้ว่างขนาดนั้น ทำไมไม่มีคนอยู่เลย ทั้งๆที่ฉันก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ เหมาะสำหรับการมาเที่ยวซัมเมอร์อะไรอย่างนี้ได้ เขาก็เลยเปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนเรื่องไป ในเวลานั้นฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ฉันก็แค่ลืมลืมเรื่องอะไรที่มันเป็นเคยอดีต หรือเคยเกิดขึ้นอะไรทั้งหมด แค่ทำงานไป และตอนนี้ฉันก็อยู่บนถนนแล้วอ่าไปครับ ฉันคิดถึงธรรมชาตินี่จริงๆเลย เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทักษะอย่าขับชนเขาด้วยใจเย็นๆครับ <coughs> เรารู้สึกว่ารถของเรามันแปลกๆนะ น่าจะซ่อมสักบ้างนะ สวัสดีครับ สบายดีไหม ก็ยังมีถนนคนที่เข้ามาขับบนถนนนี้อยู่หลายคันอยู่นะ อย่าขับเกินหกสิบโลนะ นี่ยังมีคนอยู่เรื่อยๆนะ จำเอาไว้ว่าฉันควรจะเลี้ยวขวาเพื่อไปชมภูเขาวิวข้าง อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ โอเค งั้นไปทางขวา เราก็มาเยี่ยมชมภูเขาสักหน่อย ว่ามันจะสวยขนาดไหน โอ้ย อย่าขี่แรงครับ ขับ ขับบนภูเขาไม่ควรขี่แรง เดี๋ยวจะตกเขาได้ อืม มันคงไม่มีอะไรแหละ ขับมาชมภูเขาเอ้ย ออกยังไงก่อน ตอนนี้ เฮ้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 นี่กูขับไม่ตรงเหรอเนี่ย โอเค บริการทำความสะอาด เราทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมในบ้านของคุณ โทษตอนนี้ เดฟ และบริษัททำความสะอาด นี่ เป็นไง รถเรา อะไรเนี่ย มีการรับประกันนะ มีเครื่องหมายอย.นะ เอาล่ะ เรามาสำรวจกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ อย่าเชื่อพวกเขา พวกเขามาที่นี่ อะไรอ่ะ น่าสนใจ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ไม่ได้ เรามาชมวิว เรามาเข้าบ้านคนอื่นได้ไงวะ <laughs> แล้วนี่รถใครเนี่ย โอ้ สัญญาณอะไรวะเนี่ย แล้วมันแสงอะไรเนี่ยข้างใน เฮ้ย โอ้ใช่ใช่ มหาลัย โอ้โห คุณทำให้ฉันกลัวนะ โอ้โห ขอโทษที นี่มันรถบ้านฉัน และนี่คือสินทรัพย์ของฉัน ฉันขอโทษครับ ก็คือผมเห็นแสงอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้อะ เอ๊ะ มันน่าจะมีปัญหาระบบไฟสักอย่างจากทุกอย่างโอเคนะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องมายุ่งกับรถฉัน อ่า แล้วอะไรที่หมายความว่าที่ปิดบนประตูตรงนั้นนะครับ โน้ตตรงนั้นนะมันแปลกๆอะไรหรือเปล่าครับ ใครรู้อะไรล่ะ บางอย่างที่ลึกลับความแปลกเกิดขึ้นที่นี่อย่างนี้เหรอ เอ่อ เช่นยังไงครับ นายก็รู้นี่ มีแสงจากบนฟ้า เสียงแปลกๆในป่า การเดินที่ไม่มีรอยเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่องราว แต่แกก็ไม่ต้องเชื่อหมดหรอกนะ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่รีแลกซ์นะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน แค่นั้นแหละ เออ ไปไหนอ่ะ พี่ชาย ไปไหน พี่ชาย แน่ เดินสโลว์ซะด้วย ตึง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  พี่ชายจะไปไหนอะพี่ชาย อุ้ย ตรงนี้ก็สวยดีนะ เออ ว้าว มันเป็น วิวที่สวยงามมาก เหมาะสำหรับ enjoy และ relax จริงๆ ไหนลองชมวิวสิ feel แม่งได้จริงเลยว่ะ อ่า จิบชาซะหน่อย อ่า สดชื่น อ้าว ชาใครวะ ฮะ ฟาชาวาไปนู่น เฮ้ย มหัศจรรย์จริงๆเลย เรือใบใครวะ ไม่สวยดีจริงๆเลยครับคุณ อ๋อ สวัสดีครับ ไม่ต้องยุ่งกับกู อ๋อ ไปก็ได้วะ ตอนนี้เราไปไหนกันต่อเนี่ย พูดจา เดี๋ยวแอบเข้าไปดูแม่งเลยนะ คอยดูนะ มันแสงอะไรเนี่ย เราดูจากตรงนี้ดิ มันได้เปล่า ไม่ได้ อายุนั่งลุกนั่งลุก <laughs> เออเออ โอ้ย โอ้ย เสียงหมาป่าแหละ ใช่ ไม่มีอะไรหรอก โอเค ยังไม่ใช่ตอนนี้ เอา รถพังไปแล้วคันหนึ่ง บ้านไม่มีใครอยู่ เราต้องไปดู สวัสดีครับ ไฟเปิดไว้ข้างในด้วย ไม่มีกุญแจ เอา อันนี้เปิดได้อยู่ อ๋อ นี่ไงกุญแจ กุญแจบ้าน โอเค สวัสดีครับ ฉันเหนื่อยจริงๆ ฉันต้องไปนอนแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำพรุ่งนี้แล้วกัน โอเค ปิดก็ปิด อืม อะไรเนี่ย แปลกๆไปหมด เออ อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ ทำไมมัน มันเป็นสัญญาณ ฉันเหนื่อยจริงๆที่จะทำความสะอาดตอนนี้ โอเค งั้นก็ไปนอนแล้วกัน เฮ้ย ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ หน้าประตู หน้าประตู ไม่เปิด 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 ห้องนอนอยู่ไหน ห้องน้ำ อ้าว อ้าว อาบน้ำเลยแล้วกันอ่ะ โอเค เอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาจะนอนพักแล้ว เมื่อกี้มึงไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอ ฮะ <laughs> โอ้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีเครื่องอะไรอยู่เนี่ย เต็มไปห้อง เต็มห้อง เต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ย อ๊อบ โอ้ ตีหน้า <laughs> โอ๊ย อืม ตีหน้านะ โอเค นอนหลับเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ หลับไปเลย อย่าหันดิ ก้มลง ก้มลง โอเค เช้าวันต่อมา ฉันควรจะไปจิบกาแฟแล้วก็ enjoy กับวิวธรรมชาติ เมื่อวานก็มีเรื่องแปลกๆแล้ว แต่วันนี้ฉันก็ต้องเริ่มทำงานแล้วนะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราก็ปิกนิกอะไรเรียบร้อย แล้วก็จิบเบียร์นิดหน่อย โอ้โห ไปเลย บรรยากาศได้ ฮั่นแน่ อ่า อ่า อ้าย ฟินจริงๆ เมื่อกี้อะไรแป๊บๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่แหละ วิ่งได้ไหม อ่า วิ่งได้นิดหน่อย โอ้ แต่วิ่ง วิ่งกับเดินไม่ต่างกันเลย เออ ปิกนิก อะไรต่อ อ่า ฉันต้องมีขยะไปทิ้งทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทำไมตรงนี้มีสัญญาณ รู้สึกบรรยากาศแปลกๆ <laughs> ยังไงก็บอรู้ แต่ว่าเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะ พะทอมพะลอมพอมพอม โอเค โอ๊ย ตีหน้ากูเว้ย ไม่ใช่ตรงนี้ดิ เก็บขยะให้เรียบร้อย เอาไปทิ้งก่อน ตอนนี้ยังมีข้อสงสัยนะ กับการ อุปกรณ์อันนั้น ไป ไม่มีเพื่อนบ้านอยู่เลยเหรอ ไม่ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่านี้แล้ว กับการอยู่คน ว้าว อยู่คนเดียว คนเดียว สองรอบแล้ว สองรอบแล้วเด้อ ใครดิ ใคร ใคร เดี๋ยวใครนะ ใครเนี่ย <laughs> เออ เออ มึงคนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่คนแหละ เดินทะลุบ้านขนาดนั้น <laughs> เออ วันแรกมึงก็เอาเลยนะ ทักทายกันเลยนะ เออ ทิ้งขยะไม่หมดเหรอ อ๋อ ตู้เย็นเปิดได้ไงวะ โอ้โห โซฟาหล่น เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย ปิดก่อน เฮ้ยเบ้อเบ้อเบ้อ เดือยตรงนี้เหรอ ง่วงไปหมด อย่าทำให้ฉันตกใจสักหน่อย <laughs> กลับเลยได้ไหมตอนนี้ <laughs> โอ้แต่ทำว่าทำไมมัน โอเคกลับไปพักผ่อนดีกว่า โอ๊ย ทำไมเสียง เอาละได้เวลาบาร์บีคิวตอนนี้ข้างหลังบ้านก็เซ็ต ไปนอนไปนอนไปนอน ทำไมเสียงปิดไปเลย ไปนอนไหม จ้าเอ๋ปิดประตูด้วยเดี๋ยวมีใครเข้าถึงจะมีคนเข้าไม่ได้แต่มันก็ทะลุเดินเข้ามาได้ ไม่ต่างกัน ทำความสะอาดเสร็จก็มานอนต่อ ชีวิตเราไม่มีอะไรทำเลยตอนนี้ เฮ้อ เออ นอนละ อ่ะมีแฮงละทีนึง ยังไม่ได้นอนเลยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อไปบาร์บีคิวตั้งเตากินบาร์บีคิวดีกว่า เจ้า เอาเรื่อง ไปเอา อาหารก่อนนะโอเค เอาเรื่องเลย มีอะไรอีกนะ รอมันสุก อ่ะไม่ต่อ โอเค ไหนอะไปไหนอะ ไปนั่ง ตรงนู้นเปล่า ไหนอะเบียร์ โอเคนั่งตรงนี้เออ อ่า อ่า <laughs> เริ่มเยิ้มแล้ว เริ่มเยิ้มแล้วนะโอเค เออ อ่าอีกรอบนึง แหม เอาแต่สายแต่ หัววันเลยนะ <laughs> โอ้โห เฮ้ยแต่บรรยากาศมันให้จริงๆเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าความปลอดภัยมัน <laughs> เอาเดี๋ยวนะ โอ้โห <laughs> เริ่มมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ เอ้ย กึ่มแล้วกึ่มกึ่มแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้โห โอ้ยอะไรเนี่ย ฉันกินเบียร์มากเกินไปเหรอ ต้องไปนอนแล้ว เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โอ้ จะไปนอนแล้วตอนนี้อ๋อ <laughs> นึกว่าหนี <laughs> หนีคงไม่ได้หรอกขับไม่ไหวอีก อ๋อง่วงง่วงง่วง ไหนว่าทางเข้าอ๋องงไปหมด เออ ฉันรู้สึกแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ เออ หลับไปแล้ว เสียงอะไรตอนกลางคืนเนี่ยเออ แล้วแสงอะไรเนี่ยเออ เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆนะ เฮ้ย ไปเช็คที่ห้องครัวก่อน เฮ้ย เฮ้ยโทรศัพท์ใช้ไม่ได้อีก ทำไมอ่ะ เอ้า โอ้เฮ้ย อ้าว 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 ดีรถอยู่ไหน รถ เฮ้ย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  โอ้เอ้า ไปกุญแจไปไหนล่ะเอาหนีอีกเอา หนีไปในป่าเลย โอ้ ตายตายอย่างนี้ตาย เอออ้าว เออ โอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันมาจบตรงนี้ได้ไง ฉันควรจะไปจากที่นี่ให้มันเร็วที่สุด เอ้า รถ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 เออรถไปดิ อยู่ทำไมอะไปดิไปดิ โอ้ไปไปไปเดินเลย ไปเลยครับไปเลย โอ้โอ้โอ้ ไปแล้ว ไม่สนแล้วไปแล้วเราเลี้ยวทางไหนวะงงแล้วทีนี้อ่าเลี้ยวทางซ้ายดีกว่า โอ้ไปจากบ้านนี้ให้เร็วด่วน ด่วนที่สุด โอ้ หกโมงเช้าพอดี อ้าว ฉันไม่ได้มองข้างหลังเลยถึงวันนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือฉันกินเบียร์มากเกินไปแต่ฉันรู้ว่าบางสิ่งรู้ไว้ว่าฉันจะไม่กลับไปอีกไม่ว่าเงินจะมากแค่ไหนและนี่เรื่องราวทั้งหมดจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ จบ โอ้โห นี่คือ story แรกของเราโปรดติดตามตอนต่อไปใน story โอ้โหอานะมี อี พี ต่อๆไปนะแต่เขากำลังน่าจะสร้างอยู่ วันนี้ก็โอเคนะพอได้หลอนขนลุก ที่จริงไม่ใช่ผีนะ มนุษย์ต่างดาวนะโอ้ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่